ปรดะตูให้หน่อยได้วันนี้เรามาสัมาษณ์เกียวกับคุณหน่อยข้อมูกี่กับคุณด้วยคุณคือคุณสตาร์ใช่ไหมคยชอบแต่ว่าผมอนี้นานไปหน่อยแล้วคุณเป็นใครมบอกทมมเกี่กับเราเลยน่่ชื่ออะไรก็ได้นะยินดีทยินดีที่ได้ตัดตั